ซุปขาวัวนะคะ ปกติเราจะใช้หางวัวใช่ไหมคะ วันนี้เราจะใช้เป็นขาวัวหรือว่าตีนวัวนี่แหละค่ะ ตีนวัวนะคะ จากตลาดเขาจะเผาขนมาให้เราแล้วก็ต้มมาให้เราแล้วนะคะ แต่มันยังไม่เปื่อยค่ะ เราต้องมาต้มแล้วก็ดับกลิ่นคาวด้วยตะไคร้นะคะ ใบมะกรูด แล้วก็อบเชยค่ะ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ สามช้อนโต๊ะ แล้วก็เติมน้ำพอท่วมนำไปตุ๋น ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ถ้าต้มในหม้อธรรมดาอาจจะต้องใช้เวลาต้มประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยนะคะ เมื่อต้มตีนหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตักลงและนำไปล้างให้สะอาดค่ะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ ประมาณ สามสี่ น้ำไปเลย หลังจากนั้นเราก็นำมาเลาะเอาเฉพาะเอ็นหนังนะคะ ในส่วนของขาเขาเนี่ยจะไม่มีเนื้อเลยนะคะ มีเฉพาะเอ็นกับหนังเท่านั้นค่ะ จะเป็นคอลลาเจนล้วนๆเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำที่เราชอบเลยนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามใจเราได้เลยค่ะ ตั้งน้ำเตรียมไว้รอเลยค่ะ นุชใช้น้ำสองลิตรเลยนะคะ ใช้รากผักชี ขิง ตะไคร้ แล้วก็หัวหอมค่ะ ปกติเราจะใช้เป็นหัวหอมใหญ่นะคะ แต่วันนี้นุชไม่มีค่ะ ก็เลยใช้เป็นหอมแดงเล็กแทนนะคะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะหวานน้อยแล้วก็หอมน้อยกว่าหอมใหญ่ค่ะ ใส่เกลือลงไปสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ผงปรุงรสสองช้อนโต๊ะ ในส่วนของพริกสดนะคะ สามารถหั่นลงไปหรือว่าโขลกลงไปได้เลย แต่ที่บ้านมีเด็กทานด้วยนะคะ ก็เลยใช้เป็นเม็ดแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราจะรับประทานเราก็ถึงเอาไปยียียีกับน้ำซุปอีกทีนึงก็จะได้รสเผ็ดออกมานะคะ เปลี่ยนหม้อค่ะ เพราะว่าเต็มเกินไปนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนี่ใส่เยอะๆเลยนะคะ หลังจากที่มะเขือเทศเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ ก็ตามไปด้วยมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งใส่ลงไปในซุปขาวัวหรือหางวัวเนี่ยอร่อยมากค่ะทุกคน ต้มต่อไปจนมันฝรั่งสุกค่ะ ชิมรสชาติเข้มข้นแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟร้อนๆแบบนี้ได้เลยนะคะ โรยผักชีต้นหอมและตามด้วยหอมเจียวค่ะ เพิ่มกลิ่นหอมให้น้ำซุปของเราน่าทานมากขึ้นค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูซุปขาวัว กลิ่นหอมเอ็นเปื่อยนุ่มกำลังดีค่ะ รสชาติกลมกล่อมอร่อยมาก มาทานด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Mama Boonyamee ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ